ผีนักเลง vs ผีเด็กแว้นต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจว่าตัวเองเฟี้ยวที่สุด ทั้งคู่เลยต้องมาแข่งกันเพื่อหาผู้ชนะ
เฮ้ยไอ้น็อต
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยผีเด็กแว้น เฮ้ย
เฮ้ยผีเด็กแว้นเหรอวะเฮ้ย โห
เด็กถิ่นมึงอะเด็กไหนรู้จักบ้านเด็กถิ่นอ่ะรู้จักไหม
เฮ้ย
โคตรเด็ดเลย นั่นโคตรเด็ดเลยว่ะเพื่อน
วิมันลวนลามอย่างนี้เราเอาไงดีอะ
เฮ้ยไอ้น็อตเฮ้ยมันลวนลามไม่ไหวน็อต
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อศึกเวสสุดเฟี้ยวได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าศึกเวสสุดเฟี้ยวที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อศึกเวสสุดเฟี้ยวจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปไปได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีศึกเวสสุดเฟี้ยวมาเว้ยฮะสุดเฟี้ยวเหรอวะมันคืออะไรวะ
ก็น่าน่ะดี
งั้นกูรอไปอ่านข้อมูลก่อนละกันศึกปะทะความเฟี้ยวของทั้งสองฝ่ายที่ต่างฝ่ายต่างก็เฟี้ยวไม่แพ้กัน เฟี้ยวเลยเหรอวะ งั้นกูลองไปดูแล้วมีอะไรบ้างอ่ะคือรูปแรกเนี่ยเฮ้ยเตยแก๊งอาชีวะนี่หว่าที่เราเพิ่งซื้อไปปะ
ก็น่าดีนี่มันโหดนะจะเฟี้ยวตรงไหนวะ
เออว่ะอันที่สองผีเด็กแว้นโอ้โหเงี้ยเงี้ยเงี้ยเลยนะ
นี่ก็น่ากลัวมันเฟี้ยวตรงไหนวะ
อันที่สามครอบครัวโกโกวาฮะครอบครัวโกโกวาวะ
อันนี้ก็ติ๊งตองมันจะเฟี้ยวตรงไหนวะ
อันสุดท้ายแก๊งนักเรียนเว้ยโอ้โหกูว่านะถ้าจะเอาเฟี้ยวอ่ะเอาแก๊งอาชีวะเจอแก๊งนักเรียนเลย เออแบบมันเยอะไงมันดูเยอะดี
เออกูว่าไม่ดีว่าเอาอาชีวะเจอกับเด็กแว้นเลย
ฮะอาชีวะกับเด็กแว้นเนี่ยนะ
เออ
มันจะสนุกกว่าวะ
ก็น่าจะสนุกนะให้มันรู้ไปเลยว่าใครเฟี้ยวกว่ากันไง
งั้นก็เอาอันนี้แล้วกันผีนักเลง vs ผีเด็กแว้นต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจว่าตัวเองเฟี้ยวที่สุดทั้งคู่เลยต้องมาแข่งกันเพื่อหาผู้ชนะ โอ้โหต่างมั่นใจว่าตัวเองเฟี้ยวเหรอวะ
ว่าแม่งน่าจะเฟี้ยวกันคนละแบบนะ
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อผีนักเลง vs ผีเด็กแว้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15นาทีข้างหน้างั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมั่วผีนักเลงกับผีเด็กแว้นเนี่ยใครชนะวะ
ว่าน่าจะผีเด็กแว้นแน่นอน
หรอว่าผีนักเลงนะคือมันมีอาวุธไง
อู้แต่ผีเด็กแว้นไม่มีมอไซค์นะเว้ย
มีมอไซค์ทำไมวะ
เอาก็บิดหนีได้ไงแล้วยังไงอ่ะตอนนี้มันส่งอีเมลมายัง
หรอ ฮะ อีเมลไงพี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูดูก่อนพี่มาส่งสถานที่มาแล้วว่ะงั้นไปเลยเหรอวะ
ก็ไปเลยดิเร็วๆ
ไหนวะ เป็นไงวะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้น็อต
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยผีเด็กแว้น เฮ้ยผีนักเลงด้วยไปเร็วๆ เฮ้ยอะไรวะ
หายไปไหนแล้วไวะไอ้เตย
อะไรวะ
งั้นกูรีบขับมอไซค์ตามไปเลยดีกว่า
เออไปไป
เฮ้ยเตยมันใกล้ถึงยังหวะ
กูว่ามันน่าจะข้างหน้าไหวเนาะเพราะ GPS มันบอกว่ามันจะถึงแล้วว่ะ
เฮ้ยใช่ไก่ย่างอะไรนี่ปะ
กูว่าน่าจะใช่ไหวเนาะมึงลองจอดลงไปดูดิ
เฮ้ย เหมือนกูเห็นอะไรไม่รู้ไอ้เตยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเตย นั่นใช่ผีนักเลงปะ
เฮ้ยทำไมผีนักเลงมันมาอยู่แถวนี้วะ
ก็นั่นน่ะดิวะเฮ้ย
ว่ามันมารอผีเด็กแว้น
ใช่เหรอวะไอ้เตยเฮ้ยเตย เฮ้ยมาแอบดิ
ใช่เหรอ
เฮ้ยน็อตระวังมันเห็นนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าต้องรอแล้วแหละเผื่อเจอสักคนสองคนอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันพูดถึงเรื่องสกอยอะไรไว้เตย
เฮ้ยอย่างนั้นมันก็มีเรื่องกับเด็กแว้นแน่เลยดิว่า
เฮ้ย เดี๋ยวนี้แม่งไม่มีของเส้นไหว้แล้วเหรอวะไม่มีใครมาไหว้เลย
เฮ้ย มีคนเอามาไหว้มันด้วยเหรอวะ
หรือว่าไม่ขลังว่าเลยไม่มีคนมาไหว้
โอ้ยอย่างนี้ไงมันถึงมีฤทธิ์อ่ะ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเตยเฮ้ย
เฮียน่ะ ผีเด็กแว้นไหวน็อต
เฮ้ยผีเด็กแว้นเหรอวะเฮ้ย โอ้โห
พวกเด็กถิ่นมึงอะเด็กไหนรู้จักป่ะเด็กถิ่นอะรู้จักไหม
เฮ้ย
เด็ก จะเอาปะล่ะเด็กถิ่นอะ
โหยเตย
แต่วันนี้ไม่ว่างอะดิ
เฮ้ย อะไรวะ โอ้เฮ้ย เฮ้ยอะไรไว้เตย
น้องไม่สนใจมานั่งกับพี่หน่อยเหรอ
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
นั่งกับ
มาจีบสกอยเหรอวะ
เฮ้ยมึงดูดิน็อตโอ้โหแม่งมึงดูสกอยดิโอ้โหย
ไปไหมไปเร็วลงมานั่งกับพี่เร็วเร็วไปไป
โห
มาเร็วมานั่งเลยมานั่งกับพี่มา
อุ้ยกูว่าเดี๋ยวแม่งเจอเด็กแว้นเล่นแน่
เออมันไม่กลัวเด็กแว้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยมึงดูดิ
เฮ้ย
นั่งข้างๆเพื่อนพี่ได้เลยเร็วมานี่เร็วมาเร็ว
หุยเตยมึงดูดิ
นั่งกับพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปกินของอร่อยอร่อยปะ
โอ้โห เฮ้ย
มาเร็ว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 
เฮ้ยดูดิเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วว่ะไอ้น็อต
โคตรเด็ดเลย
โหยเตย
โคตรเด็ดเลย นั่นโคตรเด็ดเลยว่ะเพื่อน
วิ
เฮ้ยไอ้น็อตดูดิมันลวนลามได้ว่ะไอ้น็อต
มันลวนลามอย่างนี้เราเอาไงดีอะ แล้วเราเอาไงดีไอ้เตย
เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวแม่งโดนผีเด็กแว้นแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยของกูเว้ยของกู
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแยกกันแล้วว่ะไอ้น็อต
เฮ้ยของกูเพื่อน เฮ้ยของกูเฮ้ยของ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยของกูเฮีย
เฮ้ยแม่งแยกกันแล้วว่ะไอ้น็อต
เฮ้ยเตยเฮ้ยเด็กแว้นมาแล้วเว้ย เฮ้ย
ว่าผีเรื่องกันแน่เลย
อะไรเฮ้ยมีนามนั่งอะไรกับสว่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูอยากได้อะทำไมน้องมีนา
เฮ้ย
เฮ้ยเตย
เฮ้ยอะไรวะเอาแล้วว่ะไอ้น็อต
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเตยมันจะตีกันแล้วเหรอวะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเตย เอาไงดีอะ
โดนลุมว่ะเฮ้ยน็อต
เฮ้ยเฮ้ยเราเอาไงต่อดีไอ้เตย
เฮ้ยอะไรวะไอ้น็อตมึงดูดิ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เตยเอาไงต่ออะ เฮ้ยอันตรายขนาดนี้เราจะเอาไงอะเฮ้ย
จะเข้าไปหาได้จะไปเลยเฮ้ย
เฮ้ยเตย
เฮ้ยน็อตหนีแล้วว่ะ
เฮ้ยเตยมึงดิ
หนีแล้วว่ะ
มึงแอบก่อนมึงแอบก่อน
แอบเร็ว
เฮ้ย
เร็วไอ้น็อต
เฮ้ยเตยอุ้ย เฮ้ยโอ้เฮ้ย โอ้ยเตย โอ้โหเฮ้ยเตยเตยเตยมึงแอบก่อนนะมันจะเห็นมึง โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเตย เฮ้ย
ได้กินเหมือนมีของไหว้เว้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเตย เฮ้ย
เฮ้ย
ของไหว้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาของว่าเราว่าพวกมันไหวเนาะ
เฮ้ยเตย เฮ้ยไหนลองไปดูดิเตย
ดูดิไอ้น็อต
เฮ้ย
มันกินอะไรวะน่า
มันตะกาตะกามันยังไว้เตย
เฮ้ยโคตรสกปรกเลยไอ้น็อต
โอ้โห
ดูดิ
เฮ้ย
น่ากินเหมือนไม่เคยกินเลยอ่ะ
แล้วเราจะเอาไงต่อดีไอ้เตย
โอ้ยน่ากินน่าเกลียดไหวน็อต
โอ้โหเกินไปปะวะ
จะอ้วกอะกูเห็นปุ๊บ
น่าดิวะโอ้โหมึงดูดิ เฮ้ย โอ้โหมันเกินไปปะวะไอ้เตย เฮ้ย
โคตรสกปรก
โอ้โหอะไรวะน่า
อะไรวะแหละ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
สกปรกอะอะไรวะ
อุ้ยเตยมึงดูขนมดิ เฮ้ย
โคตรสกปรก
ผีมันกินกันอย่างนี้เหรอวะไอ้เตย โอ้โห อะไรวะน่า ไม่รู้จะเอาไงแล้วเนี่ย เฮ้ยเตยโอ้อะไรวะน่าเฮ้ย เฮ้ยเตย โอ้เฮ้ย เฮ้ยเตยมึงลงมาเลยเตย เอาไงดีอะเฮ้ยโอ้ยเตย เฮ้ย
แล้วเนี่ยอะไรวะ
เอาไงต่อดีอะเราอะฮะ
น้อยเอาไงดีวะมึงดูดิ
ก็แน่น่ะดิวะเฮ้ย โอ้ยเตย ว่าเราออกไปเลยดีกว่าป่ะ
เออเฮ้ยน้อยอย่า
เฮ้ย
เราดีกันดีกว่าไอ้น้อย
ฮะเฮ้ยเตยเอ้ย